อ่ะต่อไปมุมนี้เป็นมุมโต๊ะประชุมหรือตอนนี้เราทำเป็นโต๊ะกินข้าวอะนะของตรงชั้นสี่เนี่ยโอ้โหสิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดคือเรายังไม่มีตู้ปลาตอนนี้ตู้ปลาเราเป็นใส่พวกเลโก้อะไรอยู่เดี๋ยวตอนแรกปลาทำมุมซักล้างให้เล็กมากเลยอะแค่นี้เองอะ
อืม
อันนี้สีเข้มแล้วตอนนี้ฝนตกด้วยเปียกดูเลอะเทอะเลยสวยสู้ในรูปไม่ได้เลยอะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ก็นั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นในโซนห้องทำงานค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงรูปภาพกราฟิกของบ้านเราก็คือย้อนย้อนไปเมื่อก่อน มีการลงรูปพวกรูปกราฟิกอะที่เป็นรูปเขาเรียก perspective ใช่ไหมรูปที่มันแบบให้คอมวาดขึ้นมาว่าบ้านเราจะแต่งแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ย ลงไปในเฟซก็มีคนถามว่าแล้วของจริงมันจะเหมือนแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบมาพิสูจน์กันว่าเหมือนหรือเปล่าหรือว่าสวยกว่าหรือว่าแย่กว่ายังไงนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเล่าเท้าความไปก่อนว่าเรื่องของการออกแบบเขาเรียกว่าการออกแบบตกแต่งภายในหรือ interior design ของบ้านเราเนี่ยใช่ไหมคือครั้งแรกเริ่มเนี่ยอ่าก็มีการจ้างให้ทำเขาเรียกว่าสถาปัตย์อ่ะก็คือออกแบบบ้านแต่ยังไม่มีการออกแบบตกแต่งภายในอ่าคือป๊าคิดว่าป๊าจะทำเอง ซึ่งแม่คิดว่าก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะป๊าเนี่ยเป็นคนที่เรื่องเยอะเพราะนั้นเนี่ยแม่ก็เลยคิดว่าให้ให้คนอื่นออกแบบอะเธอไม่พอใจหรอกเธอไม่มีทางพอใจเออป๊าไม่มีทางพอใจป๊าก็แบบเออเออก็ก็จริง ปรากฏว่าบริษัทที่เขาออกแบบสถาปัตย์ให้เราอ่ะเขาก็มี interior ด้วยไงเขาบอกเราจะทำ interior ด้วยไหมเราบอกไม่เอาไงแพงอะไรเงี้ยแล้วก็คงไม่ถูกใจหรอกป๊าเรื่องเยอะป๊าเลยเออปรากฏว่าเขาลดให้ถ้าซื้อพ่วงกับการออกแบบสถาปัตย์เขาจะลดให้ตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะคือถ้าถ้าซื้อพ่วงกันป๊าก็เลยแบบเห็นแก่โปรโมชั่นไงก็เลยให้เขาออกแบบแล้วก็คิดว่าเออก็อาจจะดีนะเพราะว่า
มืออาชีพออกแบบ
มืออาชีพออกแบบเพราะว่าเขาก็จะรู้ว่าเอออะไรมันควรจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏเขาก็ออกแบบมาป๊าก็แก้เขาแก้จนตอนหลังป๊าเลิกแก้เขาละทำไมเอง <laughs> ป๊าไม่ได้แบบว่ามโนขึ้นมาแล้วว่ามีอยู่ในหัวนะป๊าเขาใช้แบบเขาชอบสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วแล้วเขาก็ไปเดินช็อปก่อนไปดูไม้ไปดูกระเบื้องไปดูโคมไฟไปดูเก้าอี้ไปดูอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาจัดเรียงในภาพแล้ววิธีการคือทำเองไม่เป็นด้วยต้องไปจ้างเพื่อจัดเรียงลงไปในรูปภาพแล้วเราก็จะเห็นภาพว่าอ๋อ
มันมันไม่ใช่แค่จากเรียนคุณแม่มันต้องทำเป็น Object ทรี ดี อะไรเงี้ย
เออนั่นแหละจัดเรียงก็คือว่าหมายถึงวางลงไปแต่ว่ามันเราทำเองไม่ได้เพราะว่า
ปั้นปั้นโมเดล สาม ดี
เออเพราะเขาต้องมีการทำกราฟิกอะไรขึ้นมาให้มันเหมือนเหมือนจริง
อ่ายกอย่างง่ายๆอย่างเช่นโคมไฟเงี้ยเราก็ shop ก่อนใช่ไหมพอเรา shop shop เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ส่งไปให้เขาเขาต้องปั้นโมเดล
ใช่
ทรี ดี ขึ้นมา
เออเพื่อให้มันเป็นไอ้ตัวนี้แล้วเอาใส่เข้าไปแล้วมันจะได้มองได้ทุกด้านส่วนแบบว่าพวกเอ่อการออกแบบอื่นๆเช่นบันไดเพราะบันไดอ่ะแรกเริ่มเดิมทีมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงบันไดเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันอยู่ตรงนี้แล้ววันดีคืนดีป้าก็เห็นภาพใน
ในการที่จะทำแบบ perspective อืม
Pinterest ว่ามันมีบันไดที่มันเกาะกำแพงขึ้นมาแบบนี้เป็นบันไดไม้หน้าตาแบบเนี้ย แล้วป๊าก็ save แล้วส่งมาเลยเอาแบบนี้นะแม่ฮะเปลี่ยนบันไดเลยเหรอเออต้องเปลี่ยนอันอันนี้เปลี่ยนยกใหญ่เลยกระทบไปถึงโครงสร้างเลยก็คือมีการย้ายบันไดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมาดูกันดีกว่าเราจะมาเปรียบเทียบภาพ perspective หรือเรียกว่าภาพกราฟิกก็ได้กับของจริง
ภาพกราฟิกแล้วกัน กับของจริงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ชั้นสามกันก่อนนะคะอ่าลงมาเลยแต่ว่าชั้นสามเนี่ยขอบอกว่ายังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นฝั่งโน้นห้องครัวห้อง home theater ห้องกินข้าวยังไม่เสร็จกั้นเอาไว้ค่ะอ่ะมุมแรกนะคะก็จะเป็นชั้นสามสระว่ายน้ำอ่ะก็นี่เป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่าเหมือนหรือเปล่าอาจจะมีความแตกต่างอันเนี้ยเพราะว่าตำแหน่งของชิงช้ากับอ่างน้ำเนี่ยมันจะสลับกันอยู่เพราะว่าตอนออกแบบแบบนี้แต่พอทำจริงๆอ่ะมันมีข้อจำกัดในเรื่องของโครงสร้างอะไรสักอย่างมันแบบมีส่วนที่จะต้องเป็นระบบมันจะต้องอยู่ตรงนี้ก็เลยต้องสลับตำแหน่งตรงนี้จะต้องมีชิงช้าแต่ยังไม่ได้เอามาแขวนนะคะก็เลยแบบว่าเออยังเป็นเก้าอี้อยู่อ่ะแล้วก็จะมีที่แตกต่างก็คือ บันไดสีตรงนี้กระเบื้องตอนแรกมันจะเป็นสีเทาดำแต่ว่ากระเบื้องหมดเลยเอากระเบื้องตัวนี้มาแทน
แปลว่ากระเบื้องสีเทาสวยกว่า เนาะ
ไม่นะสีนี้ก็สวยนะเพราะว่ามันเข้ากันกับอันเนี้ย
ไอตัวเนี้ยมันเป็นโททีนเนี่ยตัวมันอะสวยแต่ว่าพอดูจากรูปมุมรวมแบบนี้แล้วสีเทามันจะตัดเข้มหน่อยอ่ะอืม
เอามารวมแล้วไม่ค่อยสวยเหรอ หรอ
แล้วก็มานั่งยังไม่เอามาตั้ง
อ๋อเดี๋ยวจะมีมานั่งซึ่งเสร็จแล้วแต่ว่าวางอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวจะมาตั้งตรงนี้นะคะ
พัดลมไม่ติด
พัดลมยังไม่ได้ติดใช่คือโดยรวมอ่ะอันไหนสวยกว่ากันอ่ะแปลว่า
จากรูป
ในรูปเหรอเพราะว่าแม่ว่าหลักๆอาจจะเป็นเรื่องของต้นไม้หรือเปล่าเพราะว่าต้นไม้ในรูปมันแบบใบเยอะเขียวขจีมากเลยแต่อันเนี้ยมันมันเพิ่งเริ่มแตกใบให้เวลาเขานิดนึงอ่ะท่านผู้ชมว่าอันไหนสวยกว่ากันคะของจริงหรือว่ากราฟิกรูปต่อไปนะคะมุมต่อไปคือมุมนี้ จะแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือต้นเล็ก
หลักๆคือต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เนี่ยในรูปมันเขียวมากอันนี้มันยังแบบอย่างที่บอกมันเพิ่งแตกแล้วก็จะมีลีกวนยูที่เราเพิ่งปลูกไปได้ไม่นานอ่ะมันยังไม่ห้อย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 นะในรูปมันห้อยแล้วก็ลีกวนยูฝั่งนี้อ่ะ มันไม่มีตัดฝั่งขวาตัดทิ้งเพราะว่าถ้ามีอ่ะเราต้องทำรางสำหรับต้นไม้
ฝั่งขวาไม่มี มันจะเกะกะอืม
ซึ่งเกะกะไม่สวยเรื่องใหญ่วุ่นวายก็เลยแบบเอาฝั่งเดียวพออ่ะรูปถัดไป ถ้าที่เห็นจากในเลนส์กล้องอ่ะอาจจะไม่วายหรือเก็บไม่ครบเหมือนอย่างในรูปภาพกราฟิกนะคะเพราะกราฟิกอ่ะจะทำให้กว้างให้เห็นอะไรมากแค่ไหนก็ได้ไงมันทำในคอมใช่ไหมอันนี้ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือฝั่งโน้นยังไม่เสร็จที่มันเป็นห้องครัวนะส่วนแล้วก็ลีกวนยูฝั่งโน้นไม่มีแต่มองขึ้นไปอ่ะที่เป็นกำแพงไม้แล้วมีเก้าอี้สองตัวนั้นเป๊ะนะเป๊ะเหมือนเป๊ะเลย
มันจะไม่เป๊ะได้ไงคะก็เรา
เพราะว่าเอารูปไปเอารูปไปให้เขาใส่แล้วก็มันจะมีเลยขึ้นไปนิดนึงมีไม้ละแนงซึ่งซึ่งในรูปไม่มีอันนี้มองมองดูแล้วไหนสวยกว่ากันคะเดี๋ยวขอเทียบนิดนึงนะ
เอา ใช่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แหมแปลว่าถ้า
คือมันยังไม่เสร็จไงตรงเนี้ยมันเลยแบบดูเป็นไม้อัดอยู่อ่ะอ่าเนื่องจากห้องครัวห้องโฮมยังไม่เสร็จข้ามไปก่อนตอนนี้ยังเป็นเหมือนโรงงานของช่างแหลมอยู่นะในนั้นเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาชั้นสี่ก่อนค่ะขึ้นมาที่ชั้นสี่นะคะมุมนี้ก็อ่าอันไหนสวยกว่ากันอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราว่าเหมือนในรูปจะสวยกว่าตรงต้นไม้เนี่ยต้นไม้นี่มันเยอะไงต้นไม้มันเยอะไม่ใช่พูดผิดของจริงสวยกว่าเพราะว่าต้นไม้ตรงนี้มันเยอะ
ในรูปสวยกว่าเหรอ อ๋อ
เออนอกนั้นก็คือสวยเหมือนกัน
แปลว่า
ของจริง
ของจริงสวยกว่านะ นะ
<laughs> อ่าของจริงขอสวยกว่าบ้างแล้วกันนะมุมนี้นะคะเข้ามาในส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นของห้องทำงานนะคะแม่ว่าดูแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะตรงนี้สวยกว่าของจริงสวยกว่าในรูปเยอะเลยเพราะว่าในรูปเนี่ย มันดูเรียบเรียบง่ายๆมันอาจจะยังไม่ได้มันดูเรียบไปมันอาจจะยังไม่ได้มีการวางของประดับตกแต่งใช่ป่ะหรือยังไงแล้วก็พวกโคมไฟอะไรเงี้ยมันดูของจริงมันดูสวยกว่าป่าว่าไหม
อืม
อ่าอ่าต่อไปมุมนี้เป็นมุมโต๊ะประชุมหรือตอนนี้เราทำเป็นโต๊ะกินข้าวอะนะของตรงชั้นสี่เนี่ยโอ้โหสิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดคือเรายังไม่มีตู้ปลาตอนนี้ตู้ปลาเราเป็นใส่พวกเลโก้อะไรอยู่เดี๋ยว ใส่ของนู่นนี่ใช่ไหมแล้วก็โคมไฟไม่เหมือนในรูปเนี่ยโคมไฟมันเป็นแบบเดิมที่เราเคยไปเลือกไว้
แบบใหม่ดีกว่าเยอะเลย
แบบเนี้ยป๊าไปเจอที่จตุจักรแล้วป๊าก็ชอบมากใช่ไหมก็เลยแบบว่าเปลี่ยนนะคะโอ้โห อันนี้เป็นห้องน้ำตรงส่วนโซนห้องทำงานชั้นสี่ซึ่งเราไม่สามารถยืนแบบในรูปถ่ายรูปแบบในรูปได้เพราะว่าถ้าจะถ่ายแบบนี้เราต้องเข้าไปในกำแพงนี้ซึ่งเข้าไม่ได้นะคะ
ของจริงสวยกว่าเยอะเลยนี้
ก็เลยจะได้มอง อันนี้ของจริงสวยกว่าเยอะเลยเพราะว่าของในรูปมันดูดูสั้นน่ะ
คือเราบ้าแก้แบบด้วยขยายกระจกเห็นป่ะให้ห้องมันดูกว้างขึ้น
อ๋อใช่ใช่เดิมกระจกมันจะอยู่แค่อ่างล้างหน้า
ของเดิมกระจกมันอยู่ครึ่งหนึ่ง ปาว่าไอ้ราวเนี่ยทำให้ห้องดูสวยขึ้นเห็นไหมคุณแม่
เดี๋ยวนะ ไอ้นี่เหรออันนี้เหรอ
อันนี้มันคือเป็นราวที่เราเคยบอกว่าจะไว้ที่ห้องนอนแล้วก็มันไม่
แต่ไว้ไม่ได้เออจริงๆก็มาวางประดับเฉยๆเลยมาถึงห้องทำงานนะคะคือห้องทำงานเนี่ย
work มันเล็ก
ปัจจุบันเนี่ยของมันรกมากช่วยมองข้ามไปได้ไหมคือส่วนของป๊าจะเรียบร้อยกว่าของแม่จะเยอะมากเลยอ่ะก็คือดูรวมๆแล้วมันก็ก็เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามีของรก
แม่ห้องเนี้ยแปลว่าถ้าเผื่อเราจัดเคลียร์ของเข้าที่หมดแล้วเนี่ยน่าจะสวยกว่าใช่ไหม
ยังไงเดีย ของจริงจะสวยกว่าเนาะอันนี้มุมตรงข้ามนะคะก็จะเห็นไอ้ตรง bay window ชัดเจนนะเบาะที่เราทำมาเนี่ยจะสวยกว่าของจริงสวยกว่านะคะต่อไปเดี๋ยวจะไปเข้าโซนห้องนอนละค่ะตามมาตามมา จะตายมุมนี้อ่ะก็เหมือนของจริงกับในรูปก็เหมือนกันเพียงแต่ในรูปเนี่ยต้นไม้เขียวกว่านิดนึงแล้วก็เยอะเลยล่ะแล้วก็ลีกวนยูยาวกว่านอกนั้นน่ะพวก โต๊ะเก้าอี้อะไรก็เหมือนเลยนะคะของจริงก็สวยด้วยเพราะว่าอันนี้มันจะดูแบบว่ามีมิติมากกว่าเข้ามาในห้องนอนเปิดไฟก่อน อ่าโอเค ขอเชิญมามุมนี้เลยค่ะ มุมแรก โอ้โห นี่ โอ้โหทำภาพกราฟิกกับของจริงใกล้เคียงเหมือนกันมากเลย มันก็เหมือนมากๆ
แต่โซฟาของจริงสวยกว่านะ
โซฟาของจริงสวยใช่ใช่โหมุมนี้นะคะก็เหมือนกันก็คือเหมือนมากเลย แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าโคมไฟพื้นเนี่ยตอนเราไปเลือกที่ร้านกับป๊าเราได้เลือกแบบโคมไฟแบบเป็นหมู่อ่ะมีเล็กกลางใหญ่ทำไมอยู่ดีๆมีเหลืออันเดียว
ใช่ เปลี่ยนแบบนาทีสุดท้าย
อ๋อป้าไปเปลี่ยนมันไม่ได้บอกเราเราก็ลืมไปเลยนะเนี่ยเห็นรูปเราก็อ้าวไม่เออตอนซื้อเป็นแบบนี้ มุมนี้นะคะก็คือเป็นมุมหัวเตียงค่ะ เดินอ้อมจากหลังเตียงเอ่อปลายเตียงมาหัวเตียงเป็นโต๊ะ
โหในรูปมันวายมากเลยไง
โต๊ะทำงานหัวเตียงโอ้โหรูปเขาวายมากเราเก็บไม่หมดได้ขนาดนี้นะกล้องไม่ได้วายขนาดนั้นใช้แผ่นไปมาแล้วกันเราว่าของจริงสวยกว่า เพราะว่าหินหินของจริงอ่ะมันดูสีเข้มกว่าหน่อยเนาะแล้วก็สวยกว่า แต่ว่าทุกอย่างคือเหมือนมากเลยอ่ะกราฟิกคือทำออกมาได้ได้เป๊ะมากอ่ะ
เหมือนจนน่าตกใจ
มันจะน่าตกใจใช่อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปโซนนู้นกันโซนห้องน้ำ
คือตั้งแต่ตอนที่เราทำภาพเนี่ยก็มีบางคนถามนะว่านี่ภาพของจริงหรือว่าเป็นกราฟิก่
นี่ภาพจริงหรือเปล่าใช เพราะว่า
บางคนก็ไม่รู้
มันเหมือนใช่
อืม
มุมห้องน้ำนะคะกับสวนข้างนอก ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เหมือนต้องเอาผ้าม่านม้วนเอาบลายลงมาครึ่งหนึ่งก่อนมันจะอ่าเราต้องลงมาแล้วก็ดูจากในรูปเนี่ยข้างนอกต้นไม้มันจะเขียวเยอะกว่า อันนี้มันมีน้อยกว่าแต่เราว่าแบบนี้ดีแล้วค่ะ
โต๊ะตัวนี้สวยกว่าในรูปนะในรูปมันหนาไปใช่ไหมตัวเนี้ยอืม
โต๊ะตัวนี้ อ๋อในรูปมันหนาไปใช่ไม่มีของแต่งโคมไฟแล้วเรามีต้นไม้อันนั้นเพิ่มมาต้นหนึ่งต้นไม้ นี่ใช่ไหมต้นไม้ปลอม
อืม
ส่วนข้างนอกนั้นเนี่ยก็เหมือนนะ อันนี้นะคะเป็นมุมอ่างล้างหน้าซึ่งก็เหมือนเป๊ะนะ เพียงแต่ว่าไอ้ตรงดีไซน์ของ ที่เปิดลิ้นชักอาจจะแตกต่างนิดนึง นอกนั้นก็เหมือนเรียกได้ว่าเป๊ะเลยของจริงสวยกว่าหน่อยเพราะมีของประดับตกแต่ง ตรงนี้เป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่ง ของจริงสวยกว่านะ อย่างที่บอกมันดูแบบด้วยไฟด้วยแสงอะไรเงี้ยมันดูมีมิติกว่า แล้วก็ไฟมีการเพิ่มเป็นสองเมตรเห็นไหมอ่ะต่อไปเดินเข้าไปใน walk-in closet ค่ะ โอ้โห ห้องนี้เนี่ยนะ คือของจริงมันก็สวยแหละ มันมีของประดับตกแต่งแต่เสื้อผ้าเราสู้ในรูปไม่ได้ แต่มันจะไปเหมือนได้ยังไงในเมื่อในรูปเนี่ยในกราฟิกอะ เสื้อผ้าทุกตัวเป็นสีขาวหมดเลย
แต่ไอ้สตูเนี่ยสวยกว่าเยอะเลยนะเห็นไหมของจริงอ่ะ
อ๋อ อัน อัน อันที่เอาไปเป็นแบบตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ซื้อตัวนี้ไง อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำแขกชั้นสี่เอ้ยชั้นห้านะคะ ก็คือว่าอันเนี้ยเอ่อมีความแตกต่างจากเดิม เพราะว่าเดิมเนี่ยในห้อง shower จะไม่มีช่องใส่ของเลย แล้วปาเพิ่มเข้าไปใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกระเบื้องเออคนละลายตอนแรกเปิดรูปมาแล้วงงว่าใช่ห้องนี้หรือเปล่า
ใช่ กระเบื้องรู้สึกว่า กลัวมันจะซ้ำกับช่องชั้นสามแล้วมันจะเบื่อไงเราเลยเปลี่ยนกระเบื้องห้องนี้
เลยเปลี่ยนเออแต่อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็สวย มันก็เป็นดูเป็นหินหิน แล้วก็มูลี่ในรูปแบบเหมือนมูลี่ในรูปมันจะออกสีเทาๆนะ แต่อันนี้จะเป็นไม้ค่ะ เป็นไม้ ของในรูปมันดูทึบๆนะเดี๋ยวนะขอย้ายหน่อยของจริงเนี่ยนะมันจะดูสว่างสดใสกว่าเนาะห้องซักรีดนี่ก็คือขอยอมแพ้กับภาพกราฟิกนะคะของจริงไม่ได้สวยงามดังภาพเพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องใช้งานมันก็เลยไม่เหมือนอ่ะสิ่งแรกก็คือว่าที่เห็นชัดๆคือพื้นอะตอนแรกป๊าทำมุมซักล้างให้เล็กมากเลยอะแค่นี้เองอะในเรื่องของการใช้งานดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันลานซักล้างมันกว้างขึ้นทำให้เขาทำงานง่ายขึ้น
อ่านี้แชร์เป็นไอเดียเลยคือรักซักล้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เสื้อผ้าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องห้อยพอเอาตาก
ตากตาก
ตากแล้วมันก็หยดตรงนี้เลย
ใช่มันจะได้ไม่เปียกออกมาโอ้ห้องนอนแขกเอาอีกแล้วค่ะเละเยินค่ะคือห้องนอนแขกเนี่ยพี่สากับเออพี่สาเขาย้ายไอ้ที่รองรีดอะมาห้องนี้เพราะว่ามารีดห้องนี้เพราะว่ามันร้อนจัดมากอยู่ตรงนู้นไม่ได้ก็เลยมารีดตรงนี้แล้วห้องนอนแขกจริงๆแล้วมันก็สวยเหมือนในรูปเลยนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ผ้าปูที่นอนอะคือมันจะสวยมันต้องสวยด้วยผ้าปูที่นอนด้วยตอนนี้มันเป็นลายสนุปปี้อยู่นะคะแล้วก็มีที่รองรีดมีของที่แบบว่าไม่ได้ใช้แล้วขนมาวางๆอะไรแบบนี้มันก็เลยดูแบบดูรกอะแต่จริงๆแล้วแม่ว่ามันสวยเหมือนกันละค่ะเข้ามาถึงห้องน้องพริมก็เรียกได้ว่าเหมือนเป๊ะๆมากเลยเพียงแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าหัวเตียงในรูปนั้นมันยังเป็นกระจกเงาอยู่แต่นี่เราเปลี่ยนเป็นเป็นไม่ใช่กระจกเงาใช่ไหมตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามานะในรูปยังไม่มีไอ้ตรงที่วางตู้เย็นอะ ในรูปยังไม่มีวิแล้วข้างนอกด้วยนะข้างนอกในรูปยังไม่เป็นห้องจิบน้ำชายามบ่ายนะ
อ๋อ อ้าวเป็นไรครับ
ข้างนอกยังเป็นโถง double space อยู่เลยอะ
อ๋อ
เอออันนี้มันเป็นห้องจิบน้ำชายามบ่ายแล้วเห็นสวนแล้วอุ้ยอย่างนี้ของจริงต้องชนะเลิศนะเพราะว่าสามารถมองออกไปแล้วเห็นสวนเห็นอะไรใช่ไหมโอ้โหมุมนี้นี่นี่ขอยอมแพ้จริงๆแล้วอ่ะการตกแต่งอะไรมันก็สวยจริงๆเหมือนจะสวยกว่าในรูปนะส่วนตรงนี้เราก็ว่ามันสวยกว่าจริงเพราะว่า โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยกระจกในรูปอะมันมันไม่สวยอะมันแปลกๆแต่อันนี้กระจกแบบสวยมากเลยนะต่อไปเป็น walk in closet อันนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าจะสวยเหมือนในรูปเนี่ยน้องพิมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นสีขาวทั้งหมดซึ่งเสื้อผ้าส่วนใหญ่เขาเป็นสีดำจ้ะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางเหมือนแล้วก็เอ๊ะดูในรูปตรงนี้มันไม่แหว่งอะป๊ามันเต็มมาหมดเลยอะ
อ๋ออันนั้นเหมือนมีปรับแบบให้เขาใส่เดรสยาวๆอย่างเงี้ย
อ๋อมุมนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือว่าเออจริงๆก็เหมือนกันเลยเอ้ยความแตกต่างก็คือว่ากระจกของเนี่ยตู้เสื้อผ้า
ของเดิมมันเป็นพิงโกไง
อ๋อมันคลิปขอบเป็นพิงโกเนาะ
แปลว่ามันดีนะเราเปลี่ยนนะไม่นั้นมันก็จะแบบ
พี่อูเปลี่ยนสั่งเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่มันก็จะต้องพิมพ์ยิ่งแบบว้าย
แต่ว่ามันสวยนะเราว่าไม่รู้เหมือนกันอ่ามาถึงส่วนของห้องน้ำซึ่งแม่เปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยแม่ว่าของจริงสวยกว่าเยอะเลยเนาะสวยกว่ามากอย่างสิ่งที่แตกต่างจากเอออย่างเห็นได้ชัดก็คือไอ้ราว
จริงเหรอ อันนี้เปลี่ยนเยอะนะ กำแพง
กำแพงด้านนี้ในแบบอะมันจะเป็นราวเขาเรียกเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมเหรอหรืออะไร
แปลว่ามันเยอะไปไง
สี pink gold ทั้งแถบเลยซึ่งเราว่าเอาออกก็ดีแล้วมันจะดูเรียบเรียบแล้วก็น่าจะไม่เบื่อตะไม่เบื่อง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมุมนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า ไอ้เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นเหล็กทั้งแนวเลยอ่ะเอ๊ะหินตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นทราเวอร์ทีนนี่
ใช่ใช่แล้วปาก็เล็งแล้วว่ามัน
แล้วเราเปลี่ยน ไม่เข้ากัน
ไม่ไม่เข้าก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า
เออแต่เปลี่ยนเป็นตรงนี้ก็ดูสวยดีนะคะมาถึงดาดฟ้าค่ะส่วนดาดฟ้าของจริงสวยงามกว่าในรูปนะใช่ไหม
เหรอ
เพราะว่ามันมีมะขามเทศด่างของเราดอกไม้อะเขาก็จะจัดค่อนข้างมีระเบียบไงว่าแบบอ่ะตรงนี้แถวนี้เหลืองแถวนี้อะไรเงี้ยแต่ของป๊าป๊าเขาจะเป็นแบบว่า mix mix กัน
วาย
mix mix กัน
เขาบอกว่าปาชอบแบบนี้เลยเนี่ยดูรกๆดี
มันดูรกมากคือเราก็อยากจะตัดให้มันสั้นๆเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวดอกหมดแล้วเราจะตัดกุดหมดนะอืมที่หายไปคือตรงนี้ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นกระบะต้นไม้แต่ว่า เรามาดูแล้วว่ามันอาจจะ รับน้ำหนักกลัวเรื่องของโครงสร้างเพราะว่ามันจะต้องใส่ดินใส่อะไรแล้วรดน้ำอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปเพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนมันไม่ได้ทำมา support อันนี้อยู่ตั้งแต่แรกเราก็เลยยกเลิกไปมุมนี้นะคะมันก็คล้ายเดิมสิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือว่าสีสีของบ้านเมื่อก่อนมันเป็นสีขาว
และที่แตกต่างก็
คือมันไม่ยอมห้อยลงมา
จะเป็นเรื่องหลังคาเห็นป่ะ
ใช่ไอไอสกายไลท์อะตอนนี้มันเป็นแบบเพิงหมากแงนอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าจริงๆในรูปมันเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นแหลมๆแต่เราว่าอย่างงี้ก็สวยดีนะ
เมื่อก่อนเป็นจั่ว แบบว่าแบบนี้มันดีกว่า
เออใช่ฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเกือบจะสวยกว่าในรูปถ้าต้นไม้ห้อยของเรามันดีกว่านี้คือตรงนี้เนี่ยนะสิ่งที่เพิ่มมาคือหินก้อนนี้ทำให้สวยงามขึ้นนะคะดูแล้วอันไหนสวยกว่ากันนะป๊า
แปลว่าในรูปนะเพราะว่าอันนี้มัน <laughs> นี่มันยังรกๆอยู่หน่อย
ต้นไม้ มันดูรกมันดูรกมุมนี้นะคะก็เปลี่ยนหมุนมานิดนึงก็ไม่มีอะไรก็คล้ายๆเดิมเดิมในรูปมันไม่มีโคมไฟแบบนี้เลยอันนี้มันจะเป็นแบบ โซลาร์เซลล์ก็คือมันจะติดได้เองอ่ะมุมต่อไปเป็นด้านนี้เราว่ามันก็เหมือนเลยนะคะแต่ว่าของจริงสวยกว่าตรงที่ต้นไม้ทางซ้ายกับต้นไม้ที่กระบะกลางเนี่ยมันเป็นแบบที่เราชอบ
ศาลาก็แตกต่างศาลาก็โครงนั้นก็จะห่างหน่อยไม่มีหลังคาในรูปจะมีหลังคาเห็นไหมคะ
ใช่ เออเดิมอ่ะในรูปมันเหมือนมีหลังคาแต่เนี่ยไม่มีเราเอาแบบโล่งโปร่งสบายนะ
จะมีเหมือนเป็นผ้า อืม
อันนี้เป็นมุมมองจากศาลามองไปเพิ่งสังเกตว่าจริงๆแล้วในน้ำอ่ะในแบบอ่ะเขาเอาหินขาวโรยกรวด
ใช่ใช่ใช่นี่ปีการเปลี่ยน
ใช่ไหม เออแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเป็นหินอันนี้แทนนะคะแล้วก็ไอ้ที่นั่งหรือพื้นเนี่ยเหมือนสีมันอ่อนกว่านี้อะไม้อะ
อืม
อันนี้สีเข้มแล้วตอนนี้ฝนตกด้วยเปียกดูเลอะเทอะเลยสวยสู้ในรูปไม่ได้เลยอ่ะแต่จริงๆแล้วมันก็สวยนะก็เป็นอันจบนะคะระหว่างการเปรียบเทียบภาพกราฟิก VS ของจริงว่าเป็นยังไงมันก็บางอันภาพก็สวยกว่าบางอันของจริงสวยกว่าซึ่งแต่ว่าเวลาเป็นภาพเนี่ยเขาก็จะจัดเรียงไม่ให้อะไรมันรกเลอะเทอะอะไรได้ใช่ไหมแสงเสริงก็จะแบบทำได้ตามใจนึกไงแต่ว่าก็เรียกได้ว่าของจริงเนี่ยมันเหมือนภาพแบบทำออกมาได้เหมือนเหมือนมากๆแล้วอะตอนแรกอะแต่ตอนยังเป็นไซต์ก่อสร้างเนี่ยมองไม่ออกนะ ไม่ไม่เห็นจะเหมือนเลยอะแต่พอเสร็จแล้วอะเปิดไฟเปิดอะไรเออใช่อะไรอย่างงี้
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าการทำรูปกราฟิกมีประโยชน์มากไม่ทำให้เราเห็นว่าบ้านจะออกมาเป็นยังไงเลย
มีประโยชน์ ใช่การทำรูปกราฟิกมีประโยชน์เพราะว่าอย่างบางทีอะอย่างที่เคยที่กี้พูดไปแล้วว่าไปเลือกของอะบางทีชอบมากเลยเก้าอี้ตัวนี้หรือโคมไฟแบบเนี้ยแต่พอเอามาแปะปุ๊บมันไม่เข้ากับห้องเลยเออในขณะที่อีกอันนึงชอบกลางๆแต่พอมาแปะแล้วเฮ้ยโอ้โหเนี่ยแหละใช่มัน match กันสุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนกับว่าเลือกซื้อของได้พอมาแต่งแล้วมันมันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าโอเค งั้นก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย